ตำมันนี่แหลกแล้ว รอแต่กะปิ หลายขึ้นหน่อยพูดแต่ว่า
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
น้ำตาลมันหลาย ใส่กับไปเด้อ โอ้ แตกอยู่ ยำคือเก่านั่นล่ะ เงาะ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  ที่เข้ากันที่สุดก็คือบักแข้ง กับหน่อไม้ หน่อไม้เซอร์ กินกับน้ำพริกกะปิ
โอ้น้ำมีบ่นี่
ผงชูรส ตราแซบกระเกรี้ย และแซบอีหลีอีหลอ
Oh no!
ว้าว ผงชูรสตา จุดจุดจุดรอโฆษณา อย่าง
ผลิต
น้ำกระเทียมดอง
โอ้ยมีดก็บ่
เอาอยู่หน้ารถ ลืมบ่เอาลืมว่าจะเอาลงไว้ให้อยู่ คุณอยู่หน้าฟอร์จูเนอร์ข้างหลัง รับรอง ผลมาอย่างดี
กรีดก็ได้ไข่แน่อยู่
พาดลายไปนี่นะเฮ้ย
โอ้
พาดจักหน่วย3หน่วย
อืม
โอ้โห มะนาว3ลูกครับ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
กินหมดนี่ขี่ใส่สวมไหน ผงชูรสใส่แล้ว ไม่ต้องใส่น้ำปลา เพราะว่าเขามีความเค็มในตัวอยู่แล้ว
มะนาวสุกคือหอมแต่ว่า น้ำลายโพด
มะนาวยัง มะนาวสี ไม่ใช่มะนาวแป้น อ๋อเงาะอีกเงาะเงาะเงาะอีก นี่ กินง่ายๆ เทน้ำใส่มันยังค่อยแบ่งในหลายเฮียน
แหน่งแหน่งกะปิไปในห้องแบบนี้ มันก็เป็นแข็งๆมาจากปี อืม
ใส่ลงไปอีกนะใส่ไปหมดโลด แต่ว่ามันบ่หวานน่ะ
มันได้ความสุข
สมตัวน้ำบักนาวตั้ง3หน่วย
กะปิหลายโพด
แต่ละมันค่อยกินได้โดน
แต่มันบ่เข้มดอกกะปิบ่เข้ม มันก็เป็นฟูๆอ่ะมันก็เป็นมันคือกะปิอัน
มันเป็นเคย
ของภาคใต้เนี่ย
เออ มันเป็นเคย นี่ไม่ใช่กะปิมันเป็นเคย กะปิมันเป็นอย่างนี้หรอก
กะปิอันมันทำหนูว่าหนังกะปิ ถึงแล้ว
แต่ไป
ที่มัน สุกอย่างเดียว
มันว่าแม่แนวสิซีมนะ กะปิ
เพราะว่ามันหวาน หมดนี่
ใส่ผงชูรสอีกสิ
หมดแต่กะ
ใส่ผงชูรสมาใส่อีกเลย
นี่กะปิบอกปันว่ากะปิตัวนี้นี่
กะปิมันกระสูกะปิของแท้เขาไม่ได้แล้วเนาะ
ว่านึกว่าแต่กะปิผักไก่มันสิแซ่บกว่าหนูเลยเอามา
กะปิพวกนั้นก็เอาไว้จะต้มตะแกง มันต้มแกงต้องยกให้เขาถ้าตำน้ำพริกกะปิต้องพวก เป็นกระปุก ปิ ของปากใต้มันก็แซ่บอยู่แต่สำหรับ
เพราะเฮ็ดสำหรับเฮ็ดอันน้ำปลาหวานน้ำปลาหยัง
เฮ็ดต้ม มันแซ่บ ต้องยกให้เขา
บ่เข้ม
อันนี้มันไม่มีรสเค็มอันนี้รส แต่ก็แซ่บคือเก่า ใส่ผงชูรสเข้าไปแล้วแซ่บใช่ไหม แซ่บ แซ่บแล้ว เห็นไหม แล้ว นี่คือ น้ำพริกกะปิ เสร็จสับเรียบร้อยพร้อมกิน มาเอาน้ำพริกกะปิไปให้ แม่ยายแต๋วหน่อย ถุงน่ะ เอาไปให้แม่ยายแต๋ว ไปแล้วครับคุณ ครับผู้บ่าวขี่ข่านไปแล้ว
จอบมันกลับมามีแต่อัน
นี่ก็แนวกินกับ น้ำพริกกะปิ แนวกินสองอย่าง อันนี้ก็ยังเห็ดอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ก็สั่งเอาครับซาเล้ง ราคากันเองอันนี้ก็พร้อม ส่งพร้อมติดตั้งแล้ว นี่ก็คือผลไม้ ประจำบ้าน บักทับทิมตัวนี้ ทับทิม เนื้อบ่ทันใหญ่ปานใด บ่ทันได้แก่ ตัวน้อยๆแต่ดกดก น้อย น้อยดกดก ตัวน้อยๆนี่ก็ได้ รับทำรถใสพร้อม รถเข็น วันอาทิตย์นี้เจอกัน ซึ่ง ของกับท่านเก็บลงจากรถฟอร์จูเนอร์เลย เต็มรถฟอร์จูเนอร์อยู่ <laughs> รุ่น ฟอร์จูเนอร์คันนี้ก็แรงๆ เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ